ปัญหาจากทางบ้านนะครับ ถามเข้ามาเวลาเทรดออปชันเนาะแล้วถึงเวลาที่จะต้อง exercise แล้วหรือยังนะครับหรือออปชันมันมีกำไรแล้วเนี่ยคนก็จะเริ่มถามกันแล้วว่า เราจะปิดกำไรได้หรือยัง <laughs> เจอบ่อยที่สุดก็คือถ้าตอนนี้เนาะถ้าเป็นตลาดตอนนี้นะครับหลายคนไป short put ตามผมไว้นะที่ราคาประมาณนี้ถ้าไปดูตัวของเซ็ตห้าสิบนะหลายคนก็ short put กันตามตามตามกันมานะที่แบบหกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ short put ไปแล้วมันมาถึงปัจจุบันนี้แล้วราคามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว เราจะปิดเลยดีไหมปิดเลยดีหรือเปล่าหรือแม้แต่การที่แบบเฮ้ยเรา short put แล้วราคามันลงมาเกี่ยวเนี่ยเราจะ action เลยดีไหมเก็บกำไรเลยเลยดีหรือเปล่าหรือว่าต้องแบบว่า exercise ทำตามสัญญาเลยดีไหมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นเนี่ยทำความเข้าใจกันก่อนว่าตัวของ option เนี่ยเวลาเรา short option เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะประเด็นที่จะเจอตอนนี้บ่อยๆนะครับเจอตอนนี้บ่อยๆเอาอย่างแรกก่อนเลยก็คือคนจะถามกันเรื่องของการ short put อย่างที่บอกเนาะถ้าใคร short put ตามกันมาเนี่ย เขาก็จะ short put มาตั้งแต่เท่าไหร่นะหกห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยหรือเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะ short put กันมาเรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่า short put ก่อน short put เนี่ยความหมายของมันก็คือเราสัญญาว่าจะซื้อในราคา จุดๆๆคือราคาที่เรา short เอาไว้นั่นแหละและเมื่อถึงวันที่กำหนดอันนี้คือความหมายของการ short put นะครับ คำว่าเมื่อถึงวันที่กำหนดเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าตลาดบ้านเราเนี่ยครับตัว เซ็ตห้าสิบเนาะหรือหลายๆตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น European Option European Option หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราสามารถที่จะ exercise หรือ claim ได้จริงๆเนี่ยในวันที่หมดอายุสัญญาเท่านั้นแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันซื้อขายผ่านกระดาน option เป็นการปิดสัญญาได้ด้วยแค่ให้เข้าใจก่อนว่าการ short put หรือการตัวของ short put option เนี่ยมันคือการ buy limit เหมือนกับกับเราตั้ง buy limit เอาไว้นะครับประมาณนี้แล้วกันสมมติราคาอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเรา short put สมมติอยู่ที่เจ็ดร้อยเนาะเรา short put ที่หกห้าศูนย์เนี่ยมันจะเหมือนกับเราตั้ง buy limit รอไว้ที่หกห้าศูนย์ประมาณนี้ทีนี้เคสแรกที่จะเจอเนี่ยก็คือว่าปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ราคามันขึ้นไปที่เท่าไหร่ครับปัจจุบันนี้ราคาข้างบนเนาะมันขึ้นไปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเรียบร้อยแล้วอพอราคามันขึ้นไปที่เจ็ดร้อยแปดสิบเรียบร้อยแล้วเนี่ย short put เนี่ยมันก็จะเริ่มมีกำไรแล้วเพราะพรีเมียมมันก็จะลดลงอ่ะดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวของ short put กัน ถ้าเป็นออเดอร์ short put ณปัจจุบันนี้ เนาะอ่ะเนี่ย short put หกห้าศูนย์เนี่ยสมมตินะครับ เรา short มาสิบห้าจุดเนี่ยปัจจุบันมันเหลือแค่ หนึ่งจุดสาม จุดแล้วมันถือว่ามีกำไรแล้วนะครับอ่าหรือไปดูอีกพอร์ตหนึ่งก็ได้นะพอร์ตนี้นะครับเรา short put ไปตรงเนี้ย เห็นไหมเรา short put ไป ห้า เจ็ดห้า พรีเมียม แปด ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสี่ แปลว่าเราได้กำไรแล้วนะครับ อย่างเคสแรกเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เราผมจะเรียกว่ามัน โอ ที เอ็ม แล้ว เล่าต่ออีกนิดนึงว่าการ short option ยกตัวอย่างเช่น short put นะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ได้ สอง อย่างเนาะ short put เนี่ยก็จะเป็นได้ทั้ง ไอ ที เอ็ม กับ โอ ที เอ็ม อย่างเคสเนี่ยมันคือเป็น โอ ที เอ็ม แล้ว ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมแล้วผมได้นั่งดูได้นั่งเฝ้านะผมจะปิดแต่ต้องบอกว่าผมจะปิดก็ต่อเมื่อกำไรมันเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมถึงปิดนะยกตัวอย่างเช่นแบบเนี้ยถ้าผมมาเห็นนะ แล้วมันไม่ค่อยมั่นใจกับตลาดขาลงหรือตลาดขาขึ้นเรา short put เนาะตลาดมันขึ้นมามันเป็น โอ ที เอ็ม แล้วมันแปลว่ากำไรแล้วใช่ไหมเรากังวลว่าตลาดมันอาจจะปรับตัวลง หรือมันขึ้นมาสูงสุดมากแล้ว ผมปิดเลยนะเอ่อภายใต้เงื่อนไขว่ากำไรน่าจะต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าลองคิดดูนะ ตอนเนี้ยพรีเมียมอะครับมันเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่ เอง กับระยะเวลาอีกเดือนครึ่ง ถามว่าเดือนครึ่งเนี่ยเราต้องรอให้ไอ้ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยมันจบไปอ่ะมันคุ้มไหม แล้วในทางกลับกันถ้าตลาดมันเทลงมาอีกนะครับตัวพรีเมียมมันก็จะเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน ก็ถ้าพอใจกำไรแล้วปิดไปเลย อย่างเช่นอย่างเงี้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมปิดเลยนะ เออ ถ้าผมเห็นแบบเนี้ยผมปิดเลย อ่ะ volume เท่าไหร่ สอง ก็ ศูนย์จุดสี่ ก็ปิดไปเลยครับ เสียค่าคอมประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะ คุ้มไหมก็ ก็ลอง ลองจัดการหรือลอง management ดูนะครับ แต่ผมมองว่าไอ้ ศูนย์จุดสี่ แล้วรอให้ตลาดมันเผาไปเรื่อยๆเนี่ย สู้เอา margin กลับมาดีกว่า เออ สู้เอา margin กลับมาดีกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้ผมก็ปิดเลยนะ รอดูรอมัน match นะ สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือ margin แล้วเดี๋ยวก็รอเอาไปเล่นรอบใหม่ หรือมันลงมาค่อย short ใหม่ก็ได้ ผมมองว่าถ้ามันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ รอเผาอีกเดือนกว่าๆเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกนะ อันนี้คือ key แรกนะครับ แล้ววิธีปิดอย่างที่บอกว่าถ้าคุณ short เอาไว้ก็มา long close ได้เลย แล้วก็รอมัน match ปิดจบไปแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรนะ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอก็คือกรณีที่มันเป็นเคสของ in the money นะครับ in the money จะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ถ้าเป็น short put นะ ก็คืออย่างที่บอกยกตัวอย่างเอาตัวอย่างนี้กลับลงมานะครับ เคส in the money เนาะ สมมุติเรา short put ไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วตลาดลงมาปุ๊บแบบนี้เหมือนอย่างเคสที่ลงมาเกิดขึ้น อ่า ที่ ที่ ที่ลงมาล่าสุดนะครับ จากภาพเนี้ย สมมุติว่าเรา short put ไว้ตั้งแต่ต้น ต้นไตรมาสนี้เลยนะ แล้วเรา short put ไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วราคามันลงมา trig ที่ หกร้อยห้าสิบ ปุ๊บ ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีคนถามว่าเราควรจะ exercise ดีไหม เออ เราควรจะทำดีไหม คำว่า exercise หมายความว่าเราจะเปลี่ยนขยายความอีกนิดนึง คำว่า exercise ในที่นี้นะครับ กรณีที่เรา short put ไว้ด้านล่างแล้ว กรณีที่เรา short put ไว้ด้านล่างแล้ว แล้วราคาลงมาที่ หกห้าศูนย์ คำว่า exercise เนี่ย คำว่า exercise นะครับ ก็คือการปิด short put แล้วก็เปิด แอล เอฟ เพราะว่าอย่าลืมว่าการ short put หมายความว่าเราอยากจะ buy limit สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็ต้องมา buy กด buy ที่ราคา หกห้าศูนย์ จริงๆ เพื่อให้ได้ของนะตามที่สัญญาเอาไว้ แล้วก็ปิดตัวของ short put หรือปิดของสัญญาที่เราทำเอาไว้ ประมาณนี้ อันเนี้ยอาจจะเล่าในมุมคนที่เข้าใจกระบวนการแล้วนะ เออ ถ้าถามว่ามันเป็น ไอ ที เอ็ม ผมปิดไหม หรือผมเข้าเลยไหม ผมจะตั้งคำถามขึ้นมา สอง คำถามครับ คือมุมมองตลาดเป็นยังไง กลับตัวลงต่อหรือไม่มั่นใจ มันก็จะเกิดเป็นเคส สอง กรณี คือ หนึ่ง เราจะทำการ exercise ด้วยตัวเองทันที สอง ครับ รอให้หมดอายุไปก่อนแล้วค่อย exercise มันจะมีอยู่แค่สอง way สอง way สอง วิธีการนะครับ ซึ่ง สอง way สอง วิธีการเนี่ย คุณต้องตอบคำถามกับตัวเองให้ได้ก่อนว่ามุมมองตลาดของคุณเป็นยังไงนะ จะกลับตัวหรือจะลงต่อหรือไม่มั่นใจนะครับ ถ้าคุณมองว่ามันลงมาแล้วมันจะกลับตัวเด้งกลับขึ้นไป เหมือนอย่างเคส หกร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ exercise ทันทีเนาะ แต่ถ้าคุณมองว่ามันลงต่อก็รอไปก่อน รอให้มันหมดอายุนะครับ ถ้าไม่ ไม่ ถ้าไม่มั่นใจก็รอให้มันหมดอายุเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรอให้มันหมดอายุเนี่ย ตอนที่คุณ exercise เนี่ย คือคุณปิด short put เนี่ย คุณจะปิด short put แบบกำไร เพราะมันหมดอายุ แล้วค่อยกด long fill มันก็จะเป็นการปิดแบบกำไร แต่ถ้าคุณปิดเลยทันทีในขณะที่ตลาดกำลังดิ่งลงมาเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเคส หกร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าคุณ short put เอาไว้นะครับ คุณก็จะ short put เขาเรียกอะไร ถ้าจังหวะนี้นะ ย้ำอีกที ถ้าจังหวะนี้นะ ถ้าจังหวะนี้ ตอนที่มันดิ่งลงมาเนี่ย คุณน่าจะมีออเดอร์อยู่ที่ เจ็ดร้อย แล้วไป short put อยู่ที่ หกห้าศูนย์ ตอนนั้นพรีเมียม short put น่าจะประมาณ ห้าจุด สิบ จุดไม่เกินนี้ แต่พอตลาดมัน warp ลงมาตรงเนี้ยครับ พรีเมียมมันจะกระโดดไป สี่สิบ คุณ short ไป สิบ คุณต้องจ่ายค่าพรีเมียม สี่สิบ เพราะว่าเวลามันยังไม่หมด มันก็จะเป็นการขาดทุน แต่แลกกับการที่คุณจะได้ออเดอร์ long future ที่ หกร้อยห้าสิบ มาเลย ถ้าเกิดมันเป็นเคสแบบวันนั้นเนี่ย แล้วคุณทำเลยนะ ทำเลยทันทีนะครับ คุณก็จะได้กำไรจาก long fill มาชดเชยแทน เนาะ แต่คุณจะต้องปิดฟิล อ่า short put เนี่ยขาดทุน หลักการมันจะเป็นแบบนี้ นึกออกไหม ถ้า ดังนั้นถ้าเรามองว่ากลับตัวเนี่ย ควรทำเลย คือยอมขาดทุน short put แล้วได้ long fill มาเพื่อที่จะไปเล่นเกมต่อไปที่มันเป็นตลาดขาขึ้น แต่ถ้าไม่มั่นใจหรือมองว่าลงต่อเนี่ย การรอจะดีที่สุด เพราะการรอจะทำให้ตัวพรีเมียมเนี่ยมันถูกเผาจนหมด แล้วก็พรีเมียมจะกลายเป็นของเราทั้งหมดทันที ใน อ่า ทั้งหมดในตอนที่หมดอายุสัญญา เล่าคร่าวๆแบบนี้แล้วกัน สรุปอีกทีนะครับ สรุปแล้วนะ Exercise Option กรณีที่เรา short put เอาไว้หรือ short call เอาไว้ก็แล้วแต่เนี่ย ให้ทำความเข้าใจกันว่าการ short put หรือ short call เนี่ยแปลว่าจะซื้อหรือจะขายในระดับราคาและเวลาที่กำหนด เนื่องจากว่าตลาดบ้านเราหรือหลาย ๆ ตลาดเนี่ยมันเป็น European Option ก็คือมันจะรอให้หมดอายุสัญญาเท่านั้นถึงจะ Exercise ได้ มันอาจจะไม่ทันการก็ได้นะครับ แล้วมันอาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์ดีที่สุดก็ได้ แต่เราสามารถ Exercise ได้ด้วยตัวเองโดยการกดปิดสัญญาแล้วก็เปิดสัญญา หรือซื้อขายตามที่เราสัญญาเอาไว้ได้ทันทีนะครับ วิธีการก็คือถ้าเป็นเคส short put นะ วิธีการ Exercise ก็คือปิดสัญญา short put ด้วย long put ที่ strike เดียวกันแล้วไปเปิด long future ที่ระดับราคาปัจจุบัน นั้นคือวิธีการ Exercise ด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันจะมีอยู่ สอง แบบเนาะ ถ้าเรา short put เอาไว้ เคสตัวอย่างเป็น short put นะครับ คือ short put แล้วกำไร คือมันเป็น out the money นะ short put แล้วราคาขึ้นต่อไกลๆเลยมันเป็น out the money แล้วผมมองว่าผมพอใจกำไรแล้วหรือ profit ของตัว short put เนี่ยมันมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ผมจะทำการปิด short put ทันที อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเพื่อได้ตัวของ margin กลับมาแล้วไปต่อกลยุทธ์หรือเอาไปเทรดกลยุทธ์อย่างอื่นได้ ผมมองว่าถ้าเราได้กำไรมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย หมายความว่าอีก อีกไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นพรีเมียมที่จะรอกินตามเวลา และถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยอย่างตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันเหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับ ถ้าต้องรออีกเดือนกว่าๆเพื่อที่จะ realize กำไรแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ position เดิมเนี่ยผมว่าปิดไปเลยดีกว่า ก็จะเป็นมุมมองนั้น แต่อีกกรณีคือถ้าเป็น ไอ ที เอ็ม หรือตลาดลงมาถึงจุดที่เราสัญญาเอาไว้แล้วนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างคือ หนึ่ง exercise ด้วยตัวเองทันที สอง คือรอให้ใกล้หมดอายุก่อนค่อย exercise ตรงเนี้ยจะวัดกันที่มุมมองตลาดนะครับ ว่าเรามีมุมมองต่อตลาดยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเรา exercise ทันที สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือการที่เราจะต้อง loss จาก short put ตรงนี้จำนวนมากเหมือนกัน แต่มันก็ได้มาซึ่งโอกาสในการไปเทรดและไปต่อยอดนะครับคำว่ากลับตัวทันทีคือลงมาถึงจุดที่เรา marking เอาไว้หรือเรา short put เอาไว้แล้วตลาดเด้งขึ้นมากลับตัวขึ้นมาทันทีแบบนี้ แบบเนี้ยถ้ามุมมองของเราเป็นแบบนี้ควรทำทันทีครับ ยอม loss short put แล้วเอา long fill เข้าพอร์ตมาดีกว่า เพื่อที่จะต่อยอดได้ ยกตัวอย่างเช่นภาพตัวอย่างตอนนี้นะครับ ถ้ามันลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันเด้งต่อแบบนี้เราจะต่อยอดได้เยอะกว่าการรอ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเรามองว่าตลาดลงต่อ ผมแนะนำให้รอไปก่อน เพราะว่าการรอไปก่อนเนี่ยจนมันใกล้หมดอายุสัญญา จะทำให้เรา close profit นะครับ ตัวของ short put ในท้ายที่สุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยไปเปิด long fill มันก็จะได้กำไรจาก short put แบบเต็มๆเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเคสเนี่ยจึงเป็นเคสที่เคสเดียวที่จะเสียกำไรจากการ short put แต่คุณก็จะได้โอกาสจากการที่คุณเปิด long fill ได้ถูกจังหวะถูกเวลามากขึ้นนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะ เป็นทางเลือกเป็นแนวทางเป็นไอเดียสำหรับคนที่ short option แล้วตลาดมันไหลแล้วอยากจะปรับ position ต่างๆนะครับ ก็จะ ผมจะใช้หลักคิดประมาณนี้มาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ